ถ้าสมมติว่าชั้นนี้มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอะแล้วบังเอิญมันอยู่ในห้องเนี้ยตรงนี้แม่งคือห้องปิดตายได้เลยนะ
เออใช่
อ่ะถ้ามองถ้ามองกันตามเนี่ยคือเข้ามาเสร็จปุ๊บสมมติว่าถ้าบอมกับไมค์เป็นฝาแฝดที่ไปเล่นเกมหาสมบัตินี้บอมอยู่ห้องนี้ไมค์อยู่ห้องนี้วันหนึ่งไมค์ตุยขึ้นมาบอมนี่น่าสงสัยสุด
เออ
ถ้าบอมอยู่ห้องนี้คฤหาสน์หลังเนี้ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้ฮะอาชญรีเยนนะฮะเป็นหนังสือชุดซีรีส์ฝาแฝดที่กำลังจะออกใหม่ในงานหนังสือรอบนี้เลยนี่ดูหน้าปกมีเลือดคือมีคนตุยแน่นอนเพราะเรื่องของหนังสือเลยเนี่ยเขาจะเอาฝาแฝดที่เป็นหัวกะทิในประเทศเนี่ยมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นนักสอบบัญชีวิศวะทนายความนักฟิสิกส์แล้วก็ตัวเอกของเรื่องเนี่ยเป็นทั้งตำรวจแล้วก็หมอด้วยนะเอามาอยู่ในสถานที่นี้มีเวลาให้เจ็ดวันนะแล้วก็หาว่าสมบัติมันซ่อนที่ไหนแล้วดันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นและเหตุฆาตกรรมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของบ้านเดี๋ยวลองดูกันชั้นแรกดูมันไม่น่าจะซ่อนได้ปะพื้นที่มันดูโล่งมากเลยดูดิเห็นปะห้องขวาล่างนี่ก็โล่งอ่ะไอตรงนี้ก็โต๊ะกินข้าวก็โล่งความแปลกคือบันไดเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายเว้ยทุกคน นี่ลองดูดิลองดูชั้นที่สองความแปลกคือบันไดอ่ะมันไม่อยู่ฝั่งซ้ายแหละได้มาอยู่ตรงกลางเว้ยแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้มีช่องแปลกๆด้วยว่ะทุกคนหรือว่าตรงนี้มันซ่อนสมบัติได้ปะวะ ทุกคนว่าเป็นไปได้ปะอ่ะมันอาจจะเป็นพวกช่องระบายน้ำ
ผมก็ไม่แน่ใจเว้ย เดี๋ยวมาถามนักอ่านสายนิยายสืบสวนกัน พวกเขาจะคิดว่าสมบัติเนี่ยซ่อนตรงไหน
โอ้โห
ถ้าแบบวิเคราะห์เล่นๆเอาแบบเบียวๆเลย
ชั้นหนึ่งเป็นไปได้ อาจจะซ่อนในตรงที่แบบที่มันดูโล่งๆของไม่ค่อยเยอะ เพราะเขาบอกว่าซ่อนต้นไม้ต้องซ่อนในป่าผมว่าน่าจะใต้ซิงค์
เออ เออลองดู <laughs> จริงเหรอ
ใช่ มันมีประตูปิดไง คนก็จะแบบ เอ้ยไม่น่าใช่หรอก ไม่น่าซ่อนหรอกเปล่า มันอยู่ในนั้นจริง ๆ เออ
อาจจะอยู่นี่ไง
ใต้บันไดเหรอ
ใต้บันไดชั้นหนึ่ง เพราะว่าอะไรคนขึ้นออกไม่เห็นก็เลยซ่อนไว้ใต้บันได
อ๋อ อ๋อแบบว่ามันงูฉกตาอะไรประมาณนั้นแบบแบบมันใกล้เกิน
ใช่ ใช่ใกล้เกิน
มายคิดว่าฉันเนี่ยมีเหตุฆาตกรรมได้ไหม
อย่างที่บอมบอกว่ามันเป็นห้องปิดตายต้องอยู่สักห้องใดห้องหนึ่งที่อยู่ข้างใน
เป็นไปได้ว่าชั้นสามทุกคนคิดเหมือนกันไหมแล้วถ้าเกิดใครที่มันฆาตกรรมแล้วมันจะใช้วิธีไหนกลคดีแบบไหนวะที่มันจะฆ่าคือมันดูโฉงฉางมากสมมติว่าอ่ะไอ้นี่ตายกูต้องสงสัยเบอร์หนึ่งเลยอ่ะแล้วคนอื่นนะถ้ามันจะเข้ามาฆ่าลองนึกภาพมันต้องเดินเข้ามาฝั่งนี้ไอ้ห้องคนที่เป็นเจ้าของนี่ก็ต้องรู้ตัว
อืม อืม อืม
ทีนี้อ่ะลองดูสมบัติผมว่าสมบัติอ่ะมันอาจจะซ่อนแบบ น่าจะอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย คือแบบ
ถามจริง
กูเอาง่ายเลยคือแบบซ่อนแบบใต้โต๊ะอย่างนี้เลยยากนะเว้ยทุกคนลองดูผังบ้านมันแปลกมาก
เชี่ยหมายว่ามันอาจจะเกี่ยวอะไรกับบันได
อ๋อนี่เหรออยู่ใต้บันไดเหรอ
<laughs> ก็ไม่ได้ดูแย่กว่าอยู่ใต้โต๊ะอะ
อันนี้เราเดากันเล่นๆคนดูรู้หรือยังถ้ายังไม่รู้นะฮะไปหาอ่านได้นะเล่มนี้อยู่ในงานหนังสือนะฮะชื่อว่าอาชญรีเยนนะนวนิยายลำดับที่สี่จากหนังสือชุดฝาแฝดยอดนักสืบนะกิติศักดิ์คงคาใครโทรมาเนี่ยวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่บูธ อี สามสิบเอ็ด ของ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด นะฮะที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ตุลานะผมใครเดาออกแล้วบ้างลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะ